สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมหนุ่ม168เทวกุล
กับน้องแพรลี่เอ็นค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าอะไรกัน
เราจะมารีวิวเครื่องสูบน้ำของมิซูแม็กนะคะ
เป็นเครื่องยนต์ดีเซล10แรงสูบตั้งวันนี้เราจะเอามารีวิว2รุ่นทีเดียวกันเลยนะครับรุ่นมิตซูแม็ก10แรงสูบตั้งก็จะเป็นรุ่นที่บล็อกนิยมเป็นบล็อกที่หาอะไหล่ง่ายซ่อมง่ายดูแลจัดการง่ายมีอะไหล่ทั่วประเทศหาอะไหล่ง่ายนะฮะแล้วอย่างรุ่นตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น10แรงชนปั๊มแรงดันสูงก็คือไฟปั๊มดับเพลิงขนาด3นิ้วเป็นเครื่องยนต์ระบบหัวฉีดใช้น้ำมันดีเซล ช่องนี้ก็จะเป็นช่องเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็ใช้ในอัตรา1ลิตรกับ300ซีซีน้ำมันเครื่องก็ใช้เบอร์ 10W30 หรือ 10W40 แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนเราก็ควรจะใช้เบอร์ 40 เป็นระบบกุญแจสตาร์ทมีแบตเตอรี่มาให้ในตัวนะครับมีแบตเตอรี่มาให้พร้อมเสร็จเรื่องเทคนิคการใช้คนที่จะใช้ปั๊มแรงดันสูงเนี่ยก็จะต้องรู้ข้อดีและข้อด้อยของปั๊มแรงดันสูงไว้2อย่างคุณลูกค้าปั๊มแรงดันสูงเนี่ยเวลาเราเอามาใช้มันจะมีข้อต้องพึงระวังอยู่ข้อหนึ่งก็คือ ปั๊มแรงดันสูงพวกนี้ด้านในมันมีบางคนเขาเรียกปั๊ม2ใบพัดใบพัดข้างในมันถี่คุณลูกค้าดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยเราต้องกรองให้ดีแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากของปั๊มรุ่นนี้ก็คือเวลาจะใช้งานต้องใช้เทปพันเกลียว ซีลให้ดีแล้วมันจะทำให้คือเขาเรียกว่าถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกระบบ vacuum vacuum ก็คือเป็นระบบสูญญากาศที่ว่าถ้ามีอากาศรั่วแม้เข้าแม้แต่นิดเดียวเนี่ยมันจะทำให้น้ำดูดไม่ออกดูดไม่ขึ้นดูดไม่ออกนะก็จะทำให้สูญเสียแรงดัน แล้วก็เครื่องรุ่นนี้นะครับคุณลูกค้า มันจะมี ระยะดูด เนี่ย7 เมตรโดยที่ไม่ต้องใช้หัวกะโหลกแต่ถ้าเกิน7 เมตรแล้วเราก็ต้องใช้หัวกะโหลกเข้ามาช่วยระยะส่งไกลได้ถึง900 เมตรแรงดันน้ำตัวนี้อยู่9 บาร์ไม่ต้องคิดอะไรมากบาร์ละ100 เมตร เหมาะสมกับการเอาไปอัดบิ๊กกันหรือส่งน้ำขึ้นที่สูงส่งน้ำระยะไกลลักษณะนี้จะเหมาะกับเครื่องดีเซล สูบตั้ง10แรงตัวนี้นะครับ10แรงตัวนี้ เวลาเราพันเกลียวตรงนี้เสร็จสิ่งที่สำคัญตรงนี้จุดหนึ่งที่ว่าลูกค้าหลายๆท่านหลายๆคนมักจะตกม้าตายตรงจุดนี้ จุดนี้จะเป็นจุดที่มันคุณลูกค้าลองดูถ้าเราไม่ซีลน่ะมันจะโหว่เงี้ยเพราะโหว่เงี้ยน้องแพรมันจะมีอากาศเข้าได้
แล้วก็ดูดไม่ขึ้นใช่ไหม
แล้วก็ดูดไม่ขึ้นใช่แล้ว จุดนี้เป็นจุดที่ต้องพิถีพิถันมากๆเลย นะครับ ลูกค้าผมที่เขามักจะมั่นใจว่าเขาเป็นมืออาชีพด้านนี้ ก็จะตกหมาตายตรงจุดเนี้ย เยอะมาก
ป้าเคยเผลอซีไม่สนิทแล้วดูดไม่ขึ้นไหมคะ
โอ้โห ก่อนที่คนเราจะทำอะไรเป็นนะน้องแพรรี่ เราก็ต้องผ่านการที่เราไม่เป็นมาก่อนทั้งนั้น อย่างลูกค้าป้าเนี่ยบางคนที่เขาไม่เคยใช้มาเนี่ยบางคนก็จะอารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีแต่ผมอยากบอกคุณลูกค้าใจเย็นๆนะครับเวลาได้ของไปสินค้าไปเนี่ยถ้าไม่ขึ้นนะผมบอกได้เลยคุณจะมี2อย่าง1ขยะตัน2คุณซีนมีอากาศเข้า แล้วตัวนี้เนี่ยจะเป็นมิตซูแม็กเหมือนกัน10แรงสูบตั้ง เป็นปั๊มดูดหน้า4นิ้วน้องเพลลี่ดูด4ออก4ตัวนี้จะได้น้ำ 64,000 ลิตรต่อชั่วโมงเป็นปั๊มที่เน้นดูดปริมาณน้ำมากแต่แรงดันเนี่ยจะดันได้แค่3บาร์ระยะส่งได้สูงสุด300เมตรถังน้ำมันทั้ง2รุ่นเนี่ย4ลิตร1ลิตรเนี่ยจะดูดได้ประมาณ3ชั่วโมงแต่ผมก็ขออนุญาตพูดตามตรงนะครับไม่ว่าวงการของเครื่องสูบน้ำหรือวงการของรถยนต์น่ะเวลาเขาจะลองทดสอบอัตราการกินน้ำมันเนี่ยเขาจะเร่งต่ำสุดนะอย่างเราไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นหรอกคุณลูกค้า1ลิตรเนี่ยได้2ชั่วโมงเราตีอย่างนี้เลยเราตีกลางๆเลยแล้วก็วิธีการสตาร์ทแพลิกของกุญแจปั๊มหน่อย นั่นแหละที่มือลูกสีดำสีดำนั่นแหละหยิบมาลูก วิธีการสตาร์ทก็ไม่มีอะไรมากในชุดก็จะมีกุญแจให้เรามาเวลาเราได้เครื่องยนต์ดีเซลมาใหม่ๆมันก็จะมีวิธีการสตาร์ทคุณลูกค้า เวลาสตาร์ทน่ะคุณลูกค้าต้องกดตัว วาล์วทดแรงอัดตัวนี้ค้างไว้แล้วคุณลูกค้าก็นับ1ถึง5ก็ได้นะครับแล้วค่อยปล่อย นับ1ถึง5นะครับกดวาล์วแล้วก็มาตั้งคันเร่งบริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูวิธีการสตาร์ทมือซ้ายกด มือขวาสตาร์ทแล้วมือซ้ายจะ รีบปล่อยนับ1ถึง5แล้วค่อยปล่อย ในกรณีที่เราได้ปั๊มมาใหม่หรือเครื่องยนต์เย็นกดอย่างนี้1 2 3 4 5ลักษณะนี้ ลักษณะนี้ นะฮะ เวลาเราจะดับเราก็คลายตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยตามธรรมชาติของเขาเนี่ยจะมีเสียงที่ดังมากกว่าเครื่องยนต์เบนซินแล้วการสั่นสะเทือนเขาจะเยอะกว่าแล้วคุณลูกค้ามักจะชอบถามว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรนะทำไมมันก็แก๊กแก๊กนะมีทั้งคู่เลยทุกรุ่นนะฮะมันคือ เครื่องตัวเนี้ย เขาก็จะไปใช้วงการของเรือด้วยนะครับเขาตัวนี้จะเป็นตัวที่ล็อกคันเร่งนะดึงคันเร่งอยู่ที่มือเร่งเรือได้เติมน้ำมันผมบอกไปแล้วเบอร์30เบอร์40ตรงนี้ตัวถ่ายน้ำมันออกนะใช้น้ำมันเครื่องยนต์ดีเซล ตัวนี้เป็นปั๊มนะครับดันขึ้นมานะครับมาตามท่อตัวนี้ก็คือหัวฉีดหัวฉีดกับปั๊มเนี่ย ผมแนะนำถ้าเราอยากใช้เครื่องเราให้ทนนานๆอย่าพยายามใช้ไบโอดีเซลนะครับเพราะว่าไบโอดีเซลพอนานๆแล้วมันจะเป็นเมือกสีเหลืองๆขาวๆมันจะชอบไปตันปั๊มแล้วมันจะทำให้ปั๊มฝืดแล้วจะฉีดน้ำมันไม่ค่อยออกพยายามใช้ที่มันเป็นดีเซลแท้ๆจุดอื่นก็ไม่มีอะไรผมได้เคยรีวิวไว้หลายครั้งเครื่องรุ่นนี้ถ้าแบตเตอรี่มันหมดอายุแบตเตอรี่ก็ถัวเฉลี่ยอายุประมาณ2ปีแบตเตอรี่น้องแพรรี่แบตเตอรี่คือ เขาเรียกอะไรอะลูกมันอายุการใช้งาน2ปีแต่เหมือนรถยนต์อะถ้าบางคนที่ไม่ค่อยได้สตาร์ทไม่ค่อยได้ใช้งานนะน้องแพรรี่มันก็จะเสื่อมเร็วดังนั้นอะถ้าท่านไม่ค่อยได้ใช้อะท่านก็เอาออกมาสตาร์ทบ้างแบตเตอรี่จะได้ทนนานๆนะสมมุติว่าเคสกรณีว่าแบตเตอรี่ของคุณลูกค้ามันเสียพอดีเราก็ใช้มือดึงได้แต่จะดึงหนัก ต้องสองรุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่สตาร์ทมือได้ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ใช้มือดึงได้ด้วยกันทั้งคู่ ว่า
น้องแพรรี่คิดว่าใช้บ่อยเกินจนจะพังซะอีกคิดว่า
ไม่ใช้บ่อยไม่กลัวป้ากลัวนานๆใช้เพราะนานๆใช้นะถ้าคนไม่เข้าใจอ่ะแบตน่ะมันจะเสื่อมเร็ว แต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านลูกค้าท่านผู้ชม ไปดูประสิทธิภาพกันแต่ว่าอย่างตัวนี้ผมจะไม่ได้เอาไปเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไป test นะ test แรงดันให้ดูนะเพราะตัวเครื่องตัวนี้มันใช้ในวงการการเกษตรได้แล้วก็ใช้วงการของการดับเพลิงได้ตามโรงงานตามสถานที่ชุมชนต่างๆนะใครที่ต้องการเอาไปแบบเน้นดูดน้ำเข้านาดูดน้ำเข้าสวนปริมาณเยอะๆน้ำปริมาณเยอะๆให้มาใช้ตัวหน้าสี่แต่ใครที่ต้องการปั๊มแรงดันสูงๆนะครับส่งไกลๆให้มาใช้ตัวปั๊มหน้า3ตัวปั๊มแรงดันตัวนี้นะครับทางเราก็มีจำหน่ายทั้ง2รุ่นป่ะน้องไพลี่เดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมไปดูประสิทธิภาพกันว่าเครื่องรุ่นนี้ความแรงจะแรงขนาดไหนน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันนะครับว่าเครื่องมิตซูแม็กดีเซลสูบตั้ง10แรงปั๊มแรงดันสูงดู3ออก3แรงดันจะดีขนาดไหนใช้เป็นเครื่องดับเพลิงได้ไหมส่งขึ้นที่สูงได้ไหมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูเครื่องก็อย่างที่รู้กันเน้นหนักนะครับเน้นมากๆเลยทางข้อดูดเนี่ยทางด้านท่อดูดเนี่ยเราต้องซีลให้แน่นหนาท่อออกนี่ยังไงก็ได้สบายๆแต่ทางท่อดูดนี่สำคัญสายวันนี้ที่ผมเอามาทดสอบให้ท่านผู้ชมดูตัวนี้เป็นสาย10เมตรใส่หัวกะโหลกมาแล้วลำพังตัวเขาเนี่ยในระดับ7เมตรไม่ต้องใช้หัวกะโหลกเลยขึ้นแต่ต้องใช้เวลาแต่ถ้าเกินกว่า7เมตรไปแล้วต้องมีหัวกะโหลกตัวอันนี้ผมก็ใส่หัวกะโหลกไปแล้วแล้วก็กรอกน้ำแล้วนะครับถ้า7เมตรเนี่ยเรากรอกแค่เต็มนี้แต่ถ้า10เมตรต้องกรอกเต็มสายแล้วก็กรอกตรงนี้ด้วยนะครับมาช่างอรุณลองมาสตาร์ทเครื่องกัน น้องเบลลี่มาตรงนี้ลูกมาดูวิธีการสตาร์ทเครื่องของช่างอรุณกดคันเร่งให้สุดเลยรุนให้สุดไปเลยแล้วก็กดกระเดื่องแล้วก็สตาร์ท เอาละ เดี๋ยวรอสักครู่ โอ้โห ถือว่าแรงดันสูงมากนะครับ นี่ผมใส่หัวปรับฝอยเข้าไป แรงดันนี้ยึดแทบจะไม่อยู่เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้นำเครื่องดีเซล10แรงมิตซูแม็กมาทดสอบให้ท่านลูกค้าท่านผู้ชมได้ดูถึงพละกำลังแรงดันสิ่งที่ผมเน้นย้ำเสมอสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อปั๊มแรงดันสูงพวกนี้ดูแลบริเวณทางดูดอย่าให้มีอากาศเข้ากรองขยะให้ดีถ้ากรองขยะไม่ดีขยะขึ้นไปตันปั๊มก็จะทำให้น้ำไม่แรงได้แล้วก็การดูแลรักษาเครื่องยนต์ก็ไม่มีอะไรมากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันตามระยะเวลาที่กำหนดทั้ง2รุ่นเลยนะครับทั้งตัว4นิ้วนะครับปั๊มเน้นปริมาณน้ำแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว3นิ้วที่เน้นน้ำแรงดันสูงนะครับใครสนใจติดต่อผมเข้ามาได้2ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ยอดขายติดอันดับฝากท่านผู้ชม
ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่อยากเป็นกำลังใจให้น้องแพรรี่กับคุณพ่อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจ 168 เทวกุล และช่อง YouTube 168 เทวกุลด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ